สวัสดีม ห้า นะครับอ่ะสำหรับ คลิปนี้นะครับลูกเป็นเรื่องอการลำเลียงสารในร่างกายของสัตว์นะครับ เป็นเรื่องแรกนะครับของเรื่องหน่วยที่สองนะครับก็คือระบบหมุนเวียนเลือดแล้วก็ระบบน้ำเหลืองนะหลังจากที่ <coughs> เราได้เรียนเกี่ยวกับระบบหายใจเนาะและการแลกเปลี่ยนแก๊สซึ่งเราจะเห็นว่า ในสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่นะครับที่มีร่างกายซับซ้อนหรือมีร่างกายขนาดใหญ่เนี่ย แก๊สไม่สามารถที่จะ ลำเลียงนะครับไปถึงเซลล์ได้โดยตรงจะต้องอาศัยระบบอื่นๆระบบหมุนโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบหมุนเวียนเลือดนะครับมาช่วย ในการลำเลียงแก๊สนะครับซึ่ง วันนี้นะครับเราจะมาดูกันว่าในสัตว์ต่างๆนะครับรวมถึงพวกสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวเนี่ย มีระบบที่ใช้ในการลำเลียงสารในร่างกายยังไงนะครับอ่ะ สำหรับจุดประสงค์นะครับในวันนี้ก็คือ ให้นักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลอธิบายแล้วก็เปรียบเทียบระบบหมุนเวียนเลือดแบบเปิดแล้วก็ระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิดได้นะครับ จากภาพนี้นะครับนักเรียนจะเห็นว่า สิ่งมีชีวิตเนี่ยมีความหลากหลายมากนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกแมลงใช่ไหมครับปลาปลากระดูกอ่อนปลากระดูกแข็งใช่ไหมสัตว์ปีกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมใช่ไหมครับซึ่งจากภาพนี้นักเรียนจะเห็นว่า นอกจากโครงสร้างของร่างกายที่แตกต่างกันแล้วนะครับระบบนิเวศที่อาศัยอยู่ก็มีความแตกต่างกันนะครับรวมถึงขนาดของร่างกายก็แตกต่างกันด้วยนะครับจากภาพนี้นะครับนักเรียนคิดว่าสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดเนี่ย มีการลำเลียงสารไปสู่ส่วนต่างๆของร่างกายเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันนะครับ ในส่วนของสัตว์นะครับที่มีโครงสร้างของร่างกายที่ไม่ซับซ้อนนะครับ อย่างเช่นฟองน้ำเนาะฟองน้ำเนี่ยก็จะเป็นพวก เอ่อจริงๆแล้วเป็นสัตว์เซลล์เดียวใช่ไหมครับยังไม่มีเนื้อเยื่อนะครับ หรือไฮดราอย่างเงี้ยครับ <coughs> ยังเป็นสัตว์ที่มีขนาดเล็กอยู่นะครับรวมถึงพลานาเรียด้วยนะครับ สิ่งมีชีวิตสัตว์พวกนี้นะครับอาศัยอยู่ในน้ำตลอดเวลานะครับการแลกเปลี่ยนแก๊สของเขานะครับเขายังไม่มีขอโทษนะการลำเลียงสารเนาะเขายังไม่มีระบบที่ใช้ในการลำเลียงสารโดยตรงนะครับเพราะฉะนั้น สารต่างๆนะครับรวมถึงแก๊สต่างๆเนี่ยก็จะแพร่จากสิ่งแวดล้อมนะครับเข้าไปสู่ เนื้อเยื่อหรือเซลล์โดยตรงเลยนะครับเช่นเดียวกันกับไฮดรานะครับ ไฮดราเนี่ยนะเห็นไหมสารต่างๆหรือแก๊สต่างๆเนี่ยก็แพร่ใช่ไหมครับจาก สิ่งแวดล้อมเข้าสู่เนื้อเยื่อโดยตรงได้เลย เช่นเดียวกันกับพลานาเรียนะครับเนี่ยการแพร่ของสารนะครับก็แพร่ ระหว่างเซลล์กับสิ่งแวดล้อมได้โดยตรงเลยเพราะนั้นเราจะเห็นว่าสิ่งมีชีวิตพวกนี้จึงต้องอาศัยอยู่ในสภาพที่มีความชื้นตลอดเวลาหรือพูดง่ายๆคืออาศัยอยู่ในน้ำตลอดเวลานั่นเองนะครับ แล้วสัตว์ที่มีโครงร่างที่ซับซ้อนแล้วก็มีขนาดใหญ่ล่ะ เซลล์ที่อยู่ร่างกายใช่ไหมครับก็ไม่ได้สัมผัสกับสิ่งแวดล้อมโดยตรงเลยเขาจะมีการลำเลียงสารนะครับไปสู่ส่วนต่างของร่างกายได้ยังไงนะครับ สัตว์พวกนี้นะครับจะอาศัยระบบหมุนเวียนเลือดนะครับในการลำเลียงสารนะไม่ว่าจะเป็นแก๊สหรือแร่ธาตุต่างๆนะครับ ระบบหมุนเวียนเลือดเนี่ยที่พบในสิ่งมีชีวิตนะครับก็จะมีสองแบบก็คือระบบหมุนเวียนเลือดแบบเปิดนะครับหรือ Open Circulatory System แล้วก็ระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิดนะครับ Closed Circulatory System นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าระบบหมุนเวียนเลือดแต่ละแบบเนี่ยมีความเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงนะครับ ระบบหมุนเวียนเลือดแบบเปิดเนี่ยนะครับเลือดจะไม่ได้อยู่ในหลอดเลือดตลอดเวลานะครับเมื่อเลือดถูกส่งไปยังปลายของหลอดเลือดแล้วนะครับหลอดเลือดนี่จะมีช่องเปิดนะครับทำให้เลือดไหลออกจากหลอดเลือดเข้าไปอาบนะครับหรือเข้าไปสัมผัสกับเซลล์หรือเนื้อเยื่อโดยตรงเลยนะครับจากนั้น เเลือดที่ นำสารอาหารหรือนำแก๊สออกซิเจนไปให้เซลล์แล้วครับรับแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มารับของเสียมาก็จะกลับเข้าสู่หัวใจนะครับทางช่องออสเตียเพราะนั้นเราจะเห็นว่าสิ่งมีชีวิตพวกนี้นะครับ หลอดเลือดเนี่ยเขาจะไม่ได้ปิดนะครับแต่หลอดเลือดนี่จะมีช่วงของหลอดเลือดที่จะเปิดเพื่อให้เลือดสามารถไหลอาบกับร่างกายได้เพราะฉะนั้นเลือดจะไม่ได้อยู่ในหลอดเลือดตลอดเวลานะครับอ่าส่วนระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิดเนี่ยนะครับเลือดจะไม่มีโอกาสได้ออกจากหลอดเลือดเลยนะครับเลือดจะอยู่ในหลอดเลือดตลอดเวลานะครับการแลกเปลี่ยนสารอาหารหรือการแลกเปลี่ยนแก๊สเนี่ยนะครับ จะเกิดขึ้นระหว่างเซลล์ของหลอดเลือดนะครับส่วนก็จะเป็นหลอดเลือดฝอยนะครับซึ่งผนังจะบางมากกับเซลล์ ต่างๆของเนื้อเยื่อต่างๆนะครับ ระบบหมุนเวียนเลือดแบบเปิดนะครับที่เราจะค่อนข้างพบได้บ่อยแล้วก็คุ้นเคยนะครับก็อย่างเช่นในพวกของแมลงนะครับจากภาพนี้เราจะเห็นว่านะ เลือดนะครับเมื่อถูกปั๊มออกจากหัวใจนักเรียนดูทิศทางของลูกศรนะครับเมื่อถูกปั๊มออกจากหัวใจแล้ว ก็จะถูกลำเลียงไปตามหลอดเลือดนะครับแล้วก็จะ ถูกปล่อยออกจากหลอดเลือดนะครับเข้าไปอาบเซลล์แล้วก็เนื้อเยื่อนะครับ เพื่อที่จะนำสารอาหารไปให้เซลล์เมื่อเลือดนำสารอาหารไปให้เซลล์เสร็จเรียบร้อยแล้วเลือดที่รับของเสียเข้ามาครับก็จะกลับเข้าสู่หัวใจทางรูที่เรียกว่าออสเตีย นะครับอ่า รวมถึงพวกหอยด้วยนะครับพวกนี้ก็เป็นระบบหมุนเลือดแบบเปิด นี้มีคำถามหนึ่งครับอยากจะถามนักเรียนว่า แมลงเนี่ย จำเป็นไหมที่ต้องใช้ระบบหมุนเวียนเลือดเพื่อลำเลียงแก๊สออกซิเจน ถ้านักเรียน กลับไปทบทวนนะครับเกี่ยวกับเรื่องการแลกเปลี่ยนแก๊สใช่ไหมครับเราจะเห็นว่าแมลงเนี่ยใช้ระบบท่อลมในการลำเลียงแก๊สนะครับเพราะนั้นระบบหมุนเวียนเลือดของแมลงเนี่ยจึงไม่ได้ทำหน้าที่ในการลำเลียงแก๊สออกซิเจนนะครับแต่จะทำหน้าที่ในการลำเลียงสารอาหารนะเพราะนั้น เลือดของแมลงเนี่ยจึงไม่มีสีนะครับเพราะไม่จำเป็นต้องมีรงควัตถุที่ใช้ในการลำเลียงแก๊สนะครับแต่เลือดของแมลงเนี่ยทำหน้าที่ในการลำเลียงสารอาหารนะครับ ส่วนระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิดนะครับเราจะพบได้แต่ในพวกไส้เดือนดินนะครับไส้เดือนดินนี่มีระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิดนะครับเราจะเห็นว่าที่บริเวณด้านหน้านะครับ ปล้องด้านหน้าของไส้เดือนดินเนี่ยจะหลอดเลือดจะมีลักษณะ โป่งขึ้นนะครับแล้วก็หนามากกว่าหลอดเลือดบริเวณอื่นๆนะครับซึ่งหลอดเลือดที่มันโป่งขึ้นแล้วก็หนาขึ้นมาเนี่ยนะครับเรียกว่าหัวใจเทียมนะครับหรือ pseudo heart นะครับ pseudo heart อ่า pseudo แปลว่าเทียมใช่ไหมครับหรือแปลว่าปลอม heart ก็แปลว่าหัวใจนะครับ ที่ เป็นหัวใจเทียมก็เพราะว่าหัวใจนี้ยังไม่มีกล้ามเนื้อหรือเซลล์กล้ามเนื้อของหัวใจนะครับแต่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของหลอดเลือดที่พองแล้วก็หนาขึ้นมานะครับ แต่มีทำหน้าที่คล้ายหัวใจก็คือสามารถหดและคลายตัวเพื่อจะปั๊มเลือดไปยัง หลอดเลือดได้นะครับ คำถามนะครับอยากจะถามนักเรียนว่าหอยแมลงไส้เดือนดินปลาแล้วก็หนู มีการลำเลียงสารเหมือนหรือต่างกันอย่างไร อ่าแน่นอนใช่ไหมครับแตกต่างกันเนาะเพราะว่าหอยกับแมลงเนี่ยมีการลำเลียงสารนะครับโดยใช้ระบบหมุนเวียนเลือดแบบ เปิดใช่ไหมครับส่วน ไส้เดือนดินปลาแล้วก็หนูนี่มีการลำเลียงสารนะครับด้วยระบบหมุนเวียนเลือดแบบปิดนะครับ ถ้าเราไปดูที่ ระบบหมุนเวียนเลือดของปลานะครับ จากภาพนี้เราจะพบว่าปลาเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีหัวใจสองห้องนะครับนะ หัวใจเวลาเรียกชื่อหัวใจนะครับหัวใจห้องบน นะจะแบ่งเป็นห้องที่ทำหน้าที่รับเลือดนะครับกับทำหน้าที่ ส่งเลือดนะครับห้องที่ทำหน้าที่รับเลือดนะครับ เนี่ยบนหรือรับเลือดนะครับ ห้องนี้จะเรียกว่าเอเทรียม ในสัตว์อื่นที่มีหัวใจเช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาสัตว์เทินน้ำเทินบกสัตว์เลื้อยคลานสัตว์ปีกสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมชื่อของหัวใจจะเรียกเหมือนกันนะครับห้องที่ทำหน้าที่รับเลือดเข้ามาจะเรียกว่าเอเทรียม ส่วนห้องที่ทำหน้าที่ส่งเลือดนะครับส่วนใหญ่ก็จะอยู่ห้องล่างนะครับทำหน้าที่ส่งเลือดออกไปนะครับอาจจะเอาไปแลกเปลี่ยนแก๊สหรือไปเลี้ยงร่างกายเนี่ยนะครับห้องนี้จะเรียกว่าเวนทริเคิลนะครับทีนี้มาดูหัวใจของปลานะครับ จากภาพนี้นักเรียนอาจจะมองว่าหัวใจห้องนี้เอเทรียมเนี่ยนะครับดูทิศทางของลูกศรนะครับนี่เลือดไหลเข้ามาสีฟ้าคือเลือดดำใช่ไหมครับ เอเทรียมทำไมอยู่ด้านล่างล่ะนะครับเพราะฉะนั้นจำเป็นไหมครับว่าห้องที่อยู่รับห้องที่ทำหน้าที่รับเลือดจะต้องอยู่ด้านล่างนะฮะก็ไม่จำเป็นนะครับขออ๋อด้านบนเท่านั้นนะครับไม่จำเป็นนะฮะ เพียงแต่ว่าห้องไหนที่เลือดถูกส่งเข้ามานะครับหรือทำหน้าที่รับเลือดเราจะเรียกว่าเอเทรียม เห็นไหมครับว่าเลือดดำที่มาจากส่วนต่างๆของร่างกายเนี่ยนะครับก็จะเข้าสู่หัวใจทางเอเทรียม จากนั้นเอเทรียมใช่ไหมครับก็จะบีบตัวส่งเลือดไปที่ห้องนี้ครับห้องเวนทริเคิลเวนทริเคิลก็จะบีบตัวครับเนี่ย ส่งเลือดไปแลกเปลี่ยนแก๊สที่บริเวณเหงือกใช่ไหมครับปลาแลกเปลี่ยนแก๊สที่บริเวณเหงือกเราเรียนไปแล้วใช่ไหม จากนั้นครับเมื่อแลกเปลี่ยนแก๊สเสร็จก็จะรับแก๊สออกซิเจนเข้ามาจากเลือดดำก็กลายเป็นเลือดแดงหรือเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนสูงซึ่งเลือดที่มีแก๊สออกซิเจนสูงนี้หรือเลือดแดงนี้นะครับจะถูกส่งไปเลี้ยงร่างกายเลยเพราะนั้น ระบบหมุนเวียนเลือดของปลาเนี่ยจะเป็นระบบหมุนเวียนเลือดแบบวงจรเดียวนะครับหรือ single circulatory ก็คือเลือดจะผ่านหัวใจแค่รอบเดียวนะครับและเลือดที่ผ่านหัวใจก็จะเป็นเลือดดำหรือเลือดที่มีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูงเท่านั้นนะครับ ส่วน สัตว์เทินน้ำเทินบกนะครับอย่างเช่นพวกกบใช่ไหมครับจะมีหัวใจอยู่สามห้องนะครับห้องที่ทำหน้าที่รับเลือดหรือเอเทรียมในห้องบนเนี่ยนะครับมีสองห้อง ส่วนห้องเวนทริเคิลเนี่ยนะครับจะมีแค่ห้องเดียวนะครับเพราะนั้น เลือดนะครับที่เป็นเลือดดำมาจากส่วนต่างของร่างกายก็จะกลับเข้าสู่หัวใจทาง right atrium นะครับ right atrium หรือ อาร์ เอ right ที่แปลว่าขวาใช่ไหมครับ จากนั้น right atrium ก็จะบีบตัวครับส่งเลือดมาที่ห้อง ventricle ทีนี้เลือดแดงครับเนี่ยที่แลกเปลี่ยนแก๊สเสร็จเรียบร้อยและไม่ว่าจะเป็นที่ปอดหรือผิวหนังเนี่ยนะครับก็จะกลับเข้าสู่หัวใจทางห้อง left atrium หรือ แอล เอ ห้องบนซ้ายนะครับบนซ้ายก็จะบีบตัวส่งมาที่ห้อง ventricle เพราะนั้นเราจะพบว่า มันจะมี เลือดบางส่วนนะครับที่อาจจะปนกันได้นะครับเพราะฉะนั้น ส่วนของเลือดผสมเนี่ยนะครับ จะถูกส่งไปเลี้ยงร่างกายแต่ถ้าส่วนที่เป็นเลือดแดงเนี่ยจะถูกส่งไปเลี้ยงสมองแล้วก็เลือดดำเนี่ยจะถูกส่งไปแลกเปลี่ยนแก๊สที่ปอดแล้วก็ผิวหนังนะครับเพราะฉะนั้นเห็นไหมพวกสัตว์เทินน้ำเทินบกเนี่ยเลือดจะมีบางส่วนที่ผสมกันนะครับระหว่างเลือดดำกับเลือดแดงเพราะว่าหัวใจห้องล่างเนี่ยมันไม่มีผนังกั้นนะครับ โอเคไหม ทีนี้พวกสัตว์ เลื้อยคลานนะครับ ระบบหมุนเวียนเลือดเนี่ยนะครับจะคล้ายๆกับสัตว์เทินน้ำเทินบกคือ ส่วนใหญ่นะครับก็จะมีหัวใจสามห้องนะครับแต่ห้องล่างเนี่ย บางบางตำราก็ว่าสี่ห้องนะครับแต่ห้องล่างเนี่ยมีผนังกั้นแต่กั้นไม่สมบูรณ์เพราะฉะนั้นเราจะพบว่ามีเลือดบางส่วนที่ยังผสมกันอยู่นะครับยกเว้นจระเข้นะครับจระเข้เนี่ยเป็นสัตว์เลื้อยคลานที่มีหัวใจสี่ห้องสมบูรณ์นะครับ ทีนี้ ในส่วนของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมเนี่ยนะครับหัวใจเนี่ยผนังห้องล่างเนี่ยนะครับห้องเวนทริเคิลเนี่ยถูกแบ่งออกอย่างเรียบร้อยและชัดเจนแล้วนะครับกั้นอย่างมิดชิดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะมีหัวใจสี่ห้องสมบูรณ์ซึ่งนักเรียนได้ทำปฏิบัติการไปแล้วนะครับเกี่ยวกับหัวใจของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยน้ำนมนะครับอ่ะสำหรับ เนื้อหาในคลิปนี้นะครับลูกก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับทีนี้ เมื่อนักเรียนดูวิดีโอนี้จบแล้วนะครับให้นักเรียนทำใบกิจกรรมนะครับที่ เดี๋ยวสักครู่นะครับ ให้นักเรียนนะครับทำใบกิจกรรม ที่หกนะครับการลำเลียงสารในร่างกายของสัตว์นะครับอ่ะก็จะมีเนื้อหาทั้งหมดสามหน้าด้วยกันนะครับโอเคนะครับทำไปกิจกรรมให้เรียบร้อยนะครับขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ